กฎหมายว่าด้วยเรือไทยประเภทการใช้งานทำการประมงและเจ้าของเรือขนถ่ายสัตว์น้ำต้องติดตั้งระบบติดตามเรือประมงและดูแลรักษาระบบดังกล่าวให้สามารถใช้งานได้ตลอดเวลา โดยมีข้อกำหนดคือให้เรือประมงขนาดตั้งแต่ 30 ตันกรอสขึ้นไปต้องติดตั้งระบบติดตามเรือ ซึ่งกรมประมงได้มีการพัฒนาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Fisheries Next ที่จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าของเรือ หรือผู้รับใบอนุญาตและลดขั้นตอนการปฏิบัติงานให้แก่เจ้าหน้าที่ โดยเจ้าของเรือหรือผู้รับใบอนุญาต สามารถดำเนินการด้วยตนเองได้ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบข้อมูลต่างๆของเรือประมง การติดตามเรือประมง การยื่นเอกสารรวมทั้งการรับการแจ้งเตือนต่างๆ ที่เชื่อมโยงกับระบบติดตามเรือ นอกจากนี้แอปพลิเคชันดังกล่าวยังเป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารระหว่างเจ้าของเรือหรือผู้รับใบอนุญาตกับเจ้าหน้าที่กรมประมงรวมถึงการแจ้งข่าวสารประกาศต่างๆ ให้กับเจ้าของเรือหรือผู้รับใบอนุญาตได้ทราบโดยสามารถใช้งานได้ทั้งบนโทรศัพท์เคลื่อนที่ในระบบปฏิบัติการ iOS และ Android เพียงขั้นตอนง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนก็สามารถทำได้สะดวกง่ายไม่ต้องรอคิว ระบบติดตามเรือ VMS คือระบบที่สร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันและขจัดการทำประมงผิดกฎหมาย ขาดการรายงานและไร้การควบคุม หรือ IUU Fishing โดยระบบสามารถแสดงข้อมูลเส้นทางการเดินเรือ VMS Tracking สามารถนำไปวิเคราะห์ประกอบกับข้อมูลอื่น ๆ ได้ เช่น สัตว์น้ำที่จับได้ในสมุดบันทึกการทำการประมง Fishing Logbook ชนิด และปริมาณสัตว์น้ำขึ้นท่าได้ โดยกำหนดให้เจ้าของเรือที่จดทะเบียนตามกฎหมายว่าด้วยเรือไทยประเภทการใช้งานทำการประมง และเจ้าของเรือขนถ่ายสัตว์น้ำต้องติดตั้งระบบติดตามเรือประมง และดูแลรักษาระบบดังกล่าว ให้สามารถใช้งานได้ตลอดเวลา โดยมีข้อกำหนดคือให้เรือประมงขนาดตั้งแต่ 30 ตันกรอสขึ้นไป ต้องติดตั้งระบบติดตามเรือ
ครับ
ซึ่งกรมประมงได้มีการพัฒนาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Fisheries Next ที่จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าของเรือ หรือผู้รับใบอนุญาตและลดขั้นตอนการปฏิบัติงานให้แก่เจ้าหน้าที่
ครับขอกล่าวสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมอภิชาติเพชรมณีเป็นข้าราชการประจำห้อง Control Room หรือห้องติดตามสถานการณ์ศูนย์ FMC นะครับ วันนี้นะครับก็ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเข้าร่วมพิธีเปิดโครงการเสริมสร้างศักยภาพชาวประมงพาณิชย์ในการทำประมงทะเลที่ยั่งยืนนะครับ และในลำดับต่อจากนี้นะครับก็ผมขอกราบเรียนเชิญท่าน นายบัญชาสุขแก้วนะครับท่านอธิบดีกรมประมงนะครับขึ้นบนเวทีนะครับ เพื่อเข้าสู่พิธีเปิดของโครงการในวันนี้อย่างเป็นทางการครับขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญนายณฤพล ดารุมาศนะครับ รักษาการตำแหน่งผู้อำนวยการกองบริหารจัดการเรือประมงและการทำการประมงกล่าวรายงานขอเรียนเชิญครับ
ครับ เรียนท่านบัญชาสุขแก้ว อธิบดีกรมประมง ท่านมานพหนูสอน ท่านสุวัฒน์วงศ์สุวัฒน์ท่านทิติธรหลาประเสริฐ ท่านประเทศซอรัตรองอธิบดีกรมประมง ท่านจุมพลสงวนศิลป์ที่ปรึกษาด้านการพัฒนากลุ่มวิสาหกิจชุมชนและสหกรณ์ ผู้แทนสมาคมการประมงแห่งประเทศไทย ท่านชินชัยสถิรยากร ผู้บริหารกรมประมง และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กับผม นายณฤพล ดารุมาศหัวหน้ากลุ่มวิเคราะห์ติดตามและเฝ้าระวังการทำการประมงในน่านน้ำไทย รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองบริหารจัดการเรือประมงและการทำการประมง ขอขอบคุณท่านบัญชาสุขแก้ว อธิบดีกรมประมงเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเสริมสร้างศักยภาพ ชาวประมงพาณิชย์ ในการทำการประมงทะเลที่ยั่งยืนในวันนี้ ด้วยกรมประมงได้ให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการทรัพยากรประมงเพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน สอดคล้องกับมาตรฐานสากลเป็นที่ยอมรับของนานาชาติ โดยให้ความสำคัญกับทรัพยากร สิ่งแวดล้อม คน หลักกฎหมาย หลักธรรมาภิบาล ครอบคลุมผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใช้ประโยชน์จากทรัพยากร อธิบดีกรมประมงจึงได้อนุมัติให้กองบริหารจัดการเรือประมงและการทำการประมงดำเนินโครงการเสริมสร้างศักยภาพชาวประมงพาณิชย์ในการทำการประมงทะเลที่ยั่งยืน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการนำเทคโนโลยี ข้อมูลสถิติมาใช้ประโยชน์ในการทำการประมง เพื่อพัฒนาการทำการประมงให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 2. เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรประมงอย่างรู้คุณค่าและยั่งยืน ภายใต้วัตถุประสงค์ของโครงการเสริมสร้างศักยภาพชาวประมงพาณิชย์ในการทำประมงทะเลที่ยั่งยืน กรมประมงโดยกองบริหารจัดการเรือ และการทำการประมง ได้ และการใช้ประโยชน์ และดูแลทรัพยากรสัตว์น้ำอย่างมีความรับผิดชอบ รู้คุณค่าพร้อมทั้งให้ความสำคัญ นะครับ ขออภัยครับ กรมประมงได้ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมคุณค่าอาชีพประมง โดยจัดอบรม ไว้ตาย ขออภัยครับ บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านบัญชาสุขแก้ว อธิบดีกรมประมง ได้กรุณากล่าวเปิดโครงการ เสริมสร้างศักยภาพชาวประมงพาณิชย์ในการทำการประมงทะเลที่ยั่งยืน ขอเรียนเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่าน จุมพลสงวนศิลป์ อดีตอธิบดีกรมประมงที่ปรึกษากรมประมงท่านชินชัยตัวแทนสมาคมประมงแห่งประเทศไทย คุณพิชัยตัวแทนสมาคมประมงและสมาคมประมงแห่งประเทศไทยท่านรองอธิบดีทั้ง4ท่าน หัวหน้าส่วนราชการกรมประมง ตัวแทนในพื้นที่ที่เข้า ร่วมในพิธี เปิด โครงการ เสริมสร้างศักยภาพชาวประมงพาณิชย์ในการทำการประมงที่ยั่งยืน ในวันนี้ ผมรู้สึกเป็นเกียรติ เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดขอเรียนอย่างนี้นะครับในรอบ10 ปีที่ผ่านมา พี่น้องชาวประมง ทั้งพาณิชย์และพื้นบ้าน ได้อยู่ในห้วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านในการจัดการทรัพยากรเพื่อให้สอดคล้องกับบริบทโลกซึ่งประเทศไทยเราอยู่ใน บริบทการประมงของโลกมีองค์กรระหว่างประเทศมากมาย ที่จับจ้อง ให้ประเทศไทยเราเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาทั้งในเอเชียและใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทุกส่วนพยายามให้เราเป็นผู้นำเป็นแบบอย่าง จนผลักดัน สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนซึ่งเราเอง ก็อยู่ในภาคีองค์กรระหว่างประเทศมากมายแต่การจะหยิบฉวยเอา สิ่งระหว่างประเทศมาใช้ภายในประเทศมันต้องตรงกับบริบทของประเทศไทยด้วย ที่ผ่านมาเราใช้เครื่องมือหนึ่งในการจัดการก็คือกฎหมายประมง ซึ่งกฎหมายประมงเองเราได้ออกมาตั้งแต่ปี 2558 แก้ไข 2560 และก็ขณะนี้เองความก้าวหน้า ร่างกฎหมายประมงฉบับใหม่ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญยิ่งที่จะเป็นเครื่องมือ ให้ทุกภาคส่วน ในการนำมาบริหารจัดการไม่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือผู้อยู่ใต้บังคับหรือผู้ต้องปฏิบัติก็ดีก็คือทั้งชาวประมงธุรกิจต่อเนื่องผู้เพาะเลี้ยง ก็มีความก้าวหน้าถึง อยู่ในขั้น วันที่ 24 ก็จะเข้าสภาวาระ2 3 ก็น่าจะผ่าน แล้วก็ จะส่งกลับไปยังผู้แทนสภาผู้แทนราษฎรในไม่เกินวันที่ 6 มีนาเพราะ 60 วัน ฉะนั้นก็เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ ที่ปรากฏทั้งทางสื่อและก็ ทางรอบข้างที่จะยังมีอยู่หลายมาตราที่จำเป็นจะต้องทั้ง ของกรรมาธิการก็จะทำให้4มาตรานั้นไม่ผ่านก็มีมาตรา 69 เรื่อง อวนล้อมจับในเวลากลางคืน มาตรา 66 เรื่องสัตว์ทะเลเลี้ยงลูกด้วยนม มาตรา 114 วงเล็บ 8 เกี่ยวกับเรื่องทำผิดตามมาตรา 71 เกิน 3 ครั้งที่ถือเป็นความผิดร้ายแรงและมาตรา 170 นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ที่จะให้เร่งรัดออกกฎหมายลูกซึ่งมีอยู่ 20 ฉบับตามกฎหมายใหม่ 71 มาตรานั้นจะต้องออกภายใน 2 ปี แต่วุฒิสภาอยากให้เร่งรัดให้ออกภายใน 1 ปี ก็มีประมาณนี้ก็ต้องที่พูดเรื่องนี้ก็เนื่องจากมีตัวแทนสมาคมประมงอยู่ด้วยครับ การดำเนินการของกรมนะครับ ไม่ว่าเป็นเรื่องใหญ่สุดก็คือเรื่องผลักดันการแก้กฎหมายก็จะดำเนินการไปตามครรลองของระบบรัฐสภา ส่วนเรื่องในการดำเนินการในการจัดการก็เรียนพี่น้องนายกสมาคมประมง และก็ตัวแทนนะครับว่ากรมประมงเองตั้งแต่ เริ่มบริหารจัดการโดยใช้กฎหมายประมงฉบับใหม่ เราทราบถึงข้อจำกัดถึงการต้องเปลี่ยนแปลงนะครับของพี่น้องชาวประมง ภายใต้การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว ก็มี ตัวบทกฎหมายที่ควบคุมกำกับผิดพลาดแล้วจะต้องมีบทลงโทษที่ค่อนข้างสูง ภาครัฐกรมประมงไม่สบายใจที่จะต้องนำอะไรที่เคร่งครัดกับผู้อยู่ใต้บังคับ โดยผู้อยู่ใต้บังคับยังไม่ทราบ ผู้อยู่ใต้บังคับยังไม่ได้ปรับเปลี่ยน ยังไม่มีเวลาให้เขาได้สอดคล้องกับบริบทที่เปลี่ยนไป กรมประมงเองก็พยายามทำหลายโครงการ เช่นโครงการไต่รักชาติ เราหวังว่าไต่เป็นกลไกสำคัญที่สุดที่เขาอยู่ในเรือ เพราะเรามีข้อมูลว่าเรือ 9,000 กว่าลำ ซึ่งเป็นเรือพาณิชย์ที่ขอใบอนุญาต เป็น เจ้าของโรงเรือเองแค่ 10% อีก 90 เป็นไต ไตคือผู้จัดการโรงงาน ผู้จัดการเรือ เรามองว่าไตเป็นผู้ที่จะทำให้ความยั่งยืนเกิดขึ้น เจ้าของมีเรือหลายลำ ความหวังก็อยู่ที่ไต นะครับ เจ้าของเองไม่ได้ลงเรือ แต่เจ้าของเป็นผู้รับใบอนุญาต ไตมีอะไรพลาดพลั้ง เจ้าของก็ต้องรับผิดชอบ รับผิดชอบ ลำต่อลำไม่ว่ารับผิดชอบหมู่ ความหมายคือผิดลำเดียวเพื่อนอีก9ลำต้องผิดด้วย ต้องหยุดเรือด้วย ขออนุญาตไม่ได้ด้วย กรมประมงคิดหนักมากในเรื่องนี้ก็พยายามจะจัดสรรงบประมาณที่มีอยู่จำกัดนะครับ ไป สร้างการรับรู้โดยใช้ คำว่าไตรักชาติ ซึ่งเราได้ประเมินโครงการใน 3 รุ่นนะครับที่อบรมที่ผ่านมาก็พบว่ามีแนวโน้มที่ดีแล้วไต เองเขาก็พูดให้ผมฟังว่า เขารู้สึกมีศักดิ์ศรีขึ้น ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอนาคตควรจะมีสถาบันไตซึ่ง สถาบันผู้ประกอบการบนบกไม่ว่าโรงงานธุรกิจอะไรทั้งหลายนะครับเขารวมตัวกันเหนียวแน่นเขารวมตัวกันผลักดันรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนเพื่อจะให้วิชาชีพของเขาเป็นองค์กรที่มัดรวมและมีเสียงไม่ว่าเป็นสมาคมโน่นนี่นั่นแต่ไตซึ่งเป็นอาชีพที่เขาหาปลามาเลี้ยงคน นะครับหาปลามาเลี้ยงคนเขาจับมาให้พวกเรากินตั้ง 1.4 ล้านตันซึ่ง เทียบมากกว่าเพาะเลี้ยงบนบกเราเพาะเลี้ยงนั้นเราอบรมทั้ง smart farmer smart ยุวประมงอะไรเยอะเลยแต่ไตไม่เคยฉะนั้นผมหวังเป็นอย่างยิ่งปีนี้ก็จะเริ่มอบรมอีกรุ่นหนึ่งในเดือนมีนาและหวังว่า งบประมาณปี69นะครับซึ่งเราได้ตั้งเรื่องนี้ไปด้วยแล้วจะได้พัฒนากันอย่างจริงจังเพื่อให้ไต เขามีที่ยืนแล้วก็ให้เขาเป็น วิชาชีพที่ภูมิใจในตัวเองทุกเรื่องนะครับในทะเลถ้าไต เขามองว่าที่เขาทำอยู่นั้นเกิดอะไรขึ้นกับธรรมชาติเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนมนุษย์ เราแก้ปัญหาการค้ามนุษย์เราจะเห็นว่า ใครไปอยู่ในทะเลในเวลานานๆเป็นเดือน นะครับในที่แคบ เราไม่เคยฝึกเขาเลยนะว่าเขาจะอยู่กับในทะเลที่แคบกับคนเป็นเดือนได้อย่างไรฉะนั้นในวิชาชีพนี้นะครับผมก็ให้กบร.นะครับอบรมไปแล้วแล้วก็ให้เพิ่มหัวข้อและก็ให้ไปดู เพิ่มเติมว่าควรจะเพิ่มอะไรให้กับไตแล้วก็หาไตที่ฝึกไปแล้วมาเป็นพี่เลี้ยงนะครับเพื่อจะถ่ายต่อครับครับเรื่องที่สองกรมได้ทำเรื่องคู่มือประมงพาณิชย์ซึ่งเราก็มองว่า ทุกอย่างนะครับทุกอาชีพถ้ามีแนวทางปฏิบัติมีขั้นตอนมีอะไรให้เขาทราบเขาก็ไม่อยาก ทำความผิดหรอกชาวประมงเช่นเราขับรถบนทางด่วน ถ้ามีป้ายบอกว่าตอนนี้ขั้นความเร็วกำลังจะเกินเราก็ถอนคันเร่งนะครับแต่ว่าพี่น้องชาวประมงเขาไม่รู้ถ้าเขารู้เขาคงไม่ทำนะครับเราเองที่ห้องแห่งนี้ครับที่ศูนย์ปฏิบัติการเฝ้าระวังทำการประมงเราเรียกว่า FMC เราดูเส้น ในเครื่องติดตามเรือของเราใน VMS บางครั้งนะครับเราเห็นพี่น้องชาวประมงไต่เส้นไต่ขอบผมเองก็ ให้ ทางปีโป้นะครับไปทำตัวชี้วัด เรื่อง เชิญไตก็คือ เชิญไตมาพบนะครับเชิญไตมาพบก็ ไตเยี่ยมศูนย์นะใช้โครงการว่าไตเยี่ยมศูนย์ก็เอาไตที่นักเลงหน่อยไตที่ชิโกหน่อยบอกว่า รัฐรู้นะเพราะว่าเครื่องมือติดตามเรือเนี่ยเราเห็นท่านอยู่ฉะนั้นถ้าท่านยังมีพฤติกรรม เหล่านี้ขอให้มาพบกับเจ้าหน้าที่ที่ปีโป้แล้วก็ปรับไม่ใช่ทัศนคตินะแรงไปแต่ว่าสร้างความเข้าใจว่าทุกอย่างตอนนี้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ก็ตามท่านอยู่ ก็เล่าท่านอย่างนี้ว่าแม้แต่มีปัญหาที่ไทย ลุกล้ำหรือไม่ลุกล้ำซึ่งเรามองว่าไม่ลุกล้ำที่เขตแดนที่เราไปทำการประมงที่ระนองข้อมูลทั้งหมดสุดท้ายก็มาขอที่เราศูนย์แห่งนี้นะครับเป็นศูนย์ข้อมูลแต่เราเองก็มีข้อมูลในเส้นปฏิบัติการซึ่งขณะนี้ก็ได้ยกระดับเส้นปฏิบัติการเพื่อแจ้งเตือนนะครับไม่ได้แจ้งเอาผิดแต่เป็นเตือนว่าพี่น้องชาวประมงถ้าไปอยู่ในเขตบริเวณนั้นและท่านมีความสุ่มเสี่ยง ยังไงก็ให้ความร่วมมือในการรับการแจ้งข่าวและก็กรณี เห็นว่ามันสุ่มเสี่ยงมากๆขอว่าให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยนะครับไปเชิญมา ให้มาดูแล้วก็ให้กลับมาก่อนเพราะเราไม่อยากให้เป็นเงื่อนไข ของสิ่งที่จะนำไปสู่เรื่องความมั่นคงต่อซึ่ง ในภาคความมั่นคงก็มองมาที่ศูนย์ของเรานะครับเชิญเราไป ทุกกรรมาธิการเลยเพื่อไปให้ข้อมูลซึ่งเราก็มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องความมั่นคงและก็เป็นเรื่องที่กรมประมงต้องดูแลพี่น้องชาวประมงครับ อันที่3ที่เราดำเนินการก็คือ Fishery Touch ที่ผ่านมาก็มีข้อจำกัดนะครับในการใช้จนปัจจุบันได้ยกระดับเป็น Fisheries Next ซึ่ง กรมประมงได้ให้เงินไป4 ล้านบาทนะครับซึ่งได้พัฒนาโปรแกรมนี้ซึ่งมีความสำคัญค่อนข้างมากที่จะคอยให้ข้อมูลนะครับระหว่างเจ้าของเรือที่อยู่ ที่บ้านนะครับที่จะได้รับทราบว่าเรือท่านอยู่ที่ไหนเรือท่าน มีรายละเอียดถึงขนาดว่าจับสัตว์น้ำไปแล้วเท่าไหร่วันเหลือเท่าไหร่นะครับวันเหลือเท่าไหร่ก็สามารถดูจากแอปนี้ได้นะครับการยื่นคำขอต่างๆนะครับทางกบด.มาเล่าให้ผมฟังว่ายื่นได้หมดทาง Fisheries Next นี้แล้วมีประโยชน์มากนะครับเดี๋ยวคงจะได้ดูนิทรรศการก็หวังว่า โครงการเหล่านี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์และกรมประมงเองก็ยังคิดจะร่วมกับพี่น้องชาวประมงนะครับให้ช่วยกันพัฒนานะครับอะไรก็ตามที่เป็นนวัตกรรมที่เป็นสิ่งที่จะให้ เสริมศักยภาพพี่น้องชาวประมงในการทำการประมงกรมประมงก็จะขอรับนะครับขอให้ท่านได้เสนอแนวคิดนะครับเพื่อกรมประมงจะได้ไปพัฒนาต่อครับพี่น้อง สมาคมประมงตัวแทนนะครับกรมประมงก็ขอ เรียนกับท่านว่าขณะนี้ในรอบ10 ปีเราได้ร่วมกันพัฒนา ในวงการ ประมงของเรามาสู่ ขั้นตอนที่จะต้องปรับเปลี่ยนแปลง ผมประเมิน โดยตนเองและก็คุยกับ วงการอยู่หลายท่านพบว่าชาวประมงเราได้ตื่นตัวและก็พัฒนามาค่อนข้างสูงนะครับภายใต้หัวเลี้ยวหัวต่อนี้เราเองก็ยังยืนยันนะครับที่จะรับฟังและก็รับเสนอปัญหา เรามีกฎหมายลูกที่จะต้องออกอีกประมาณ20กว่าฉบับที่กฎหมายใหม่เราก็ยินดีนะครับที่จะรับฟังความคิดเห็นรอบด้านนะครับเพื่อที่จะนำมาแก้ไขส่วน กฎเดิมๆที่ออกอยู่ถ้าอะไรยังเป็นปัญหาอุปสรรคนะครับยังมีข้อที่จะต้องปรับต้องเปลี่ยนยังตีความที่ไม่เหมือนกัน หรือ เจ้าหน้าที่ตีความไปอย่างหนึ่งแต่ชาวประมงเข้าใจไปอย่างหนึ่งนะครับเราเองก็ จะขอรับมาแก้ไข ส่วนเจ้าหน้าที่ของกรมขณะนี้เราได้พัฒนาไปทุกด้านแล้วพร้อมที่จะรองรับและก็เคียงคู่ เดินไปกับพี่น้องชาวประมงขอให้ท่านได้ มั่นใจนะครับในการแก้ปัญหาภาคการประมงเพื่อให้เรากลับมาเป็น เจ้าสมุทรนะครับและก็จะทำให้พี่น้องชาวประมงอยู่ดีกินดีขึ้นในโอกาสนี้นะครับผมเองซึ่งเป็นผู้บริหารของกรมประมงพร้อมรองอธิบดีทั้ง4ท่านเรายืนยันนะครับว่าที่จะร่วมกับพี่น้องชาวประมงในการแก้ไขปัญหาพัฒนาและก็เสริมศักยภาพของพี่น้องชาวประมงพาณิชย์นะครับ ในโอกาสนี้ผมก็ขอเปิดโครงการเสริมสร้างศักยภาพชาวประมงในการทำการประมงที่ยั่งยืนพร้อมทั้งเปิดตัวแอปพลิเคชัน Fisheries Next อย่างเป็นทางการและขออวยพรให้การดำเนินงานของโครงการนี้ประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ทุกประการต้องขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมขอขอบคุณท่านอธิบดีกรมประมงนะครับ และในระหว่างนี้นะครับขอความกรุณาท่านอธิบดีนะครับยังคงอยู่บนเวทีนะครับลำดับต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญ ท่านจุมพลสงวนศิลป์ที่ปรึกษาด้านการพัฒนากลุ่มวิสาหกิจชุมชนและสหกรณ์ท่านรองอธิบดีทุกท่านนะครับและผู้แทนสมาคมการประมงแห่งประเทศไทยนะครับขึ้นยังบนเวทีเพื่อทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับขอเรียนเชิญครับ ครับแล้วก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ทรงคุณวุฒิด้วยนะครับขอเรียนเชิญครับ ทุกคนครับพร้อมหรือยังครับสำหรับการเปิดโครงการอย่างเป็นทางการนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามานับถอยหลังพร้อมกันนะครับ3 2 1 ครับก็ได้เปิดอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับโครงการเพิ่มศักยภาพการทำการประมงทะเลนะครับลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านบนเวทีนะครับถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกนะครับ
เรียกไม่ทัน
ขอบคุณครับแล้วก็มีลำดับภาพอีกครั้งนะครับก็คือให้ท่านทุกท่านบนเวทีนะครับกลับหลังหันถ่ายรูปกับผู้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการในวันนี้นะครับ ครับขอเรียนเชิญแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับยืนขึ้นเพื่อร่วมบันทึกภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันนะครับ
ขออนุญาตทุกท่านมองกล้องก่อนนะครับ1 2 3ครับ ขอบคุณนะครับ ยิ้มด้วยนะครับ1 2 3ครับ ขออนุญาตรบกวนทุกท่านชูมือหน่อยครับผมขออนุญาตนะครับ นะครับ1 2 3ครับ ขอบพระคุณครับ
ค้างไว้ก่อนครับขอค้างไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับ
เข้าใช้ได้เลยนะ